นกซาไทร์ทราโกแพน Mantis แห่งเทือกเขาหิมาลัย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Nefertytie สาระไม่ไร้สาระ วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับนกที่หน้าตาโดดเด่นไม่เหมือนใคร และอาจจะทำให้บางคนนึกถึงตัวละครสุดน่ารักอย่าง Mantis จาก Guardians of the Galaxy เลยก็ได้ นั่นก็คือ นกซาไทร์ทราโกแพน นกสายพันธุ์นี้เป็นไก่ป่าชนิดหนึ่งที่มีสีสันสดใสสะดุดตามากๆ โดยเฉพาะตัวผู้ที่มีผิวหนังเปลือย สีฟ้าสดใสบริเวณใบหน้าและลำคอ คล้ายกับหนวดหรือติ่งที่ยื่นออกมาเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลย นกซาไทร์ทราโกแพนอาศัยอยู่ในป่าดิบชื้นบนภูเขาสูง และป่าสนในเทือกเขาหิมาลัย แถบประเทศเนปาล ภูฏาน อินเดีย และจีน นกซาไทร์ทราโกแพนตัวผู้ มีผิวหนังสีฟ้าสดใสบริเวณคอและหน้าผาก ที่สามารถพองตัวออกมาได้ เมื่อถึงฤดูผสมพันธุ์ คล้ายกับหนวดหรือติ่ง ซึ่งมีลวดลายจุดดำและแดงคล้ายดวงตา เป็นการแสดงเพื่อดึงดูดความสนใจจากตัวเมีย แม้จะเป็นไก่ป่า แต่ SatyrTragopan กลับใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่บนต้นไม้ พวกมันปีนป่ายและกระโดดข้ามกิ่งไม้ได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว เพื่อหาผลไม้ ใบไม้และแมลงกินเป็นอาหาร SatyrTragopan เป็นนกที่ดูแลลูกเป็นอย่างดี หลังจากลูกนกฟักออกมา พ่อแม่จะช่วยกันดูแลและสอนให้ลูกนกหาอาหารและเอาตัวรอดในป่า เสียงร้องของ SatyrTragopan นั้นเป็นเอกลักษณ์มาก โดยเฉพาะเสียงของตัวผู้ที่ใช้ในการเรียกคู่และประกาศอาณาเขต มักจะเป็นเสียงสูงๆคล้ายนกหวีดที่ดังกังวานไปทั่วป่า น่าเศร้าที่ปัจจุบัน นก SatyrTragopan จัดเป็นสัตว์ที่ใกล้ถูกคุกคาม และมีแนวโน้มที่จำนวนประชากรจะลดลงเรื่อยๆ แม้จะยังไม่ถึงขั้นสูญพันธุ์ แต่ภัยคุกคามหลักๆ อย่างการทำลายที่ดินอาศัยจากการตัดไม้ทำลายป่า การล่าเพื่อการค้า และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทำให้พวกมันต้องเผชิญกับความท้าทายอย่างหนัก การที่เราได้รู้จักกับความน่ารัก และโดดเด่นของนกซาไทร์ทราโกแพนทำให้เราเห็นว่าโลกของเรายังมีความหลากหลายทางชีวภาพที่น่าอัศจรรย์อีกมากมาย ที่รอคอยให้เราช่วยกันดูแล การร่วมมือกันอนุรักษ์ธรรมชาติ ไม่ใช่แค่เพื่อให้นกสวยงามเหล่านี้ ยังคงโบยบินอยู่ในป่าได้ต่อไปเท่านั้น แต่ยังเป็นการรักษาสมดุลของระบบนิเวศบนโลกใบนี้ เพราะโลกนี้ช่างกว้างใหญ่ซะเหลือเกิน ร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันกับเนเฟอร์ติตี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ